สวัสดีค่ะนี่อสมอุดรธานีซอยยินคามนะคะมาเยี่ยมคุณย่ายายจันนะคะขอบพระคุณมากค่ะ
ดอนอุดมหนึ่ง
อสมดอนอุดมหนึ่งเย่เย่เย่ แฮมเพิร์ดเหรอแฮมเพิร์ดแฮมเพิร์ด
แม่เพิ่นอยู่ไหน
แฮมเพิร์ดอยากได้แฮมเพิร์ด
อ๋อมันบ่มีเดี๋ยวโครงการนะ
โอ้ขอบคุณมากค่ะ
สุดยอดเลย
พี่น้องเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ดอนหนึ่งอสมนะคะร่วมแรงร่วมใจค่ะ
แมวคือหลายแผลแมวคือหลายแผล
ถ่ายรูปแล้วไปถ่ายแมวนี่โอ้
ใส่หลายแล้วพอแล้ว
เรียกเพลง
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
โอ้มาเอาไง
จ้าจ้าจ้า
บ้านเลขที่ยัง
เอาก็ใส่ไปให้เราน่ะล่ะไปที่ตักเราดีใจ
บ้านเลขที่ยังก่อน
เนี่ย624/2จ้ะ
เก้าจักปีแล้ว
อายุ82ขวบค่ะ โอ้ยก็ยังว่า
กินข้าวแล้วบ่
อันนี้หมอปู่แล้วนี่หมอผี <laughs> หมอผี โอ้ยจะถามแล้ว มันจะเปลือง
เรียกออกยัง
เอา บ้านมาพึ่งเมียนไหมเข้าใจว่าผลทั้งมือเลย
ไปบ้านไป
บ่แมน
ไปยายหน้าบ่ไปยายหน้าเราไปยายสังกาจบ
ตั้ง สมัยตะเกียนอสมแม่ปอมาขี่ยายจันเต็มบ้านแล่นหนี้แล้วบ้าน
มันจะเกาไร รูปเอารูปเอา
เพิ่น
รูปเอาแล้วลอกคราบ
บ่มีคอเลสเตอรอลแล้วไงแบบ
อัน
แต่ว่าบ่เป็นซ้ำเลือดซ้ำหนองแล้วเด้อไม่ใช่อย่างนี้นะ
ทาครีมบ่ ทาครีมไหม
ยังอันนี้เพิ่งอาบน้ำเสร็จเพิ่งโอบแป้งจะเป่าหัวแล้วก็จะลอกขี้หัวนี่ก็ยังว่าหยุ่งอยู่เนี่ยเจ้าของก็เหม็นแมงวันน้ำอยู่ว่าซั่น
จ้า สุดยอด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 
จังไงของพ่อแมงมันตอม
กูวันอาบน้ำ
เขาทาครีมมาได้บ่
ถ้าอยู่แต่ว่าตอนนี้มันยังเพิ่งเศร้าอยู่หนูกำลังเฮ็ดเวียกอยู่ไง
เขามาแต่เช้าเลย
ปกติแล้วเราจะแบบเป็นตะขี้ใหญ่กว่านี้
บอลล่ะกำลังแข็งแรง
คือว่าเพิ่น82ปีแล้วบ่สามารถที่จะหมอเทวดาก็บ่เฮ็ดหยังบ่ได้แล้วเพราะว่าอันนี้ละบุญหัวแล้ว
จ้ะ
ปกติเราต้องตาย
โอ้ย
เขาก็รักษาเขาส่งมาบ้านนี่เขาแบบหมดแบบว่ารักษาจบคอร์สแล้วนะกลับบ้านนะไง นั่นแม่นะ
จักได้
เพราะฉะนั้นห้ามกดดันเพราะว่าเขามีความสุขแล้ว
น้องนาริตะเด้ไงเลยเด้อ
ไปนางานเลยยึดยุ่มอง
ไปหาน้องนาริตะได้นี่
บอยอย่าไปหาหนังพวกมันมาตัวเนาะ
บ่แม่นนั่นล่ะก็อยู่ฮอดเป็น
แล้วนาริตากับโตเกียวก็มาเยี่ยม
เขา เขายังมาแล้วเนาะ
เขาโตแล้ว
ถ้าเขาโตแล้วเขาก็มาหาย่าตัว
กำลังเป็นตาสร้าง
มืออื่นมือฮื้อนี่ล่ะวันที่12สิงหานี่ล่ะ
นาริตากำลังเป็นตาสร้าง
ยายจำหนูได้บ่นี่ ยายจำหนูได้บ่นี่ ซื้อว่าจังได
เสียงดังฟังชัดมาก
ไทยบ้านเฮาซื้อว่าเด้ซื้อว่าจังไดอยากฟังซื้ออยากฟังซื้อ
ไปบ้านเฮาเป็นผู้ใดเหรอแม่
อยากฟังซ้ำ
ตามที่เธอบอก
อย่าไปกดดัน
น้องอีนางแหมน้องอีนางแหม
น้องยายด่วน
น้องอีนาง
น้องยายด่วนนะแม่
น้องอีนางดวนแหม
น้องยายด่วนน่ะนะผู้ใด
แม่น้องสาวเจ้านั่นละ
แต่พูดออกไม่ได้
ซื้อว่าจังได
เจ้าคือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แท้
แม่ ซื้อนางบนนางบนจำได้ไปบ่เนี่ยนางบน
นางอุบลปงมณีค่ะ
ตีดัมมี่น้ำกันเขา
นี่
เจ้า
ไอ้อสมออกสรหัสอยู่
บ่อันลือฟื้น
สมัยโบราณจ้าสมัยเพิ่นเป็นสาวกันจ้า
ตีดัมมี่เก่ง
แล้วอันแล้วขี่จักรยาน
ยายจะจำได้บ่เนี่ย
ดัมมี่
ไพ่สำหรับหนึ่งมีจักใบ ไพ่สำหรับหนึ่งมีจักใบตลับหนึ่งมีจักใบ
นะ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
อ้า
เริ่มจำนี่เลย
ตัวใดใหญ่กว่าหมู่
ตัวไหนไงก็มูดำนี่
ตัวใดใหญ่กว่าหมู่คาใหญ่
แม่ปอเข้าใจว่าอารมณ์ดีเห็นหมู่อยากเว้า
ตัวใดตัวใดใหญ่
แต่ว่ามื้อใดอารมณ์บ่ดีนี่
ตัวใดใหญ่กว่าหมู่มีคาใหญ่กว่าหมู่คา
ปิดปากปิดตากำมือไว้เด้
อีใดอีใดอีใด
อีโตสองโตนะไม่โตได้แนว
อีใดอีใด อีเอ็ดอีเอ็ดใหญ่กว่าหมู่
อีโตมีอย่างไง
สเปรย์ตัว
เอ
<laughs>
ดโพดำใหญ่กว่าหมู่ ครูคิงครูแหม่มโอ้ยนอกมือสเปโตเล่นบ่เล่นบ่เดี๋ยวให้ไปเล่น
แม่ค่อยเริ่มงงแล้วตอนนี้พูดอย่างว่า
ฉันเป็นเด็กดีแล้วฉันไม่เล่นแล้ว <laughs> สมองฉันเฉื่อม
การจำเป็นการทดสอบ
เอาแล้วเขาไปฝนตก
จ้าจ้าจ้า
เป็นการทดสอบของอสมนะคะป้องกันสมองเสื่อมนะคะคุณยายจำได้อยู่ดีมากเลยค่ะ
โอเคงั้นเราไปบ้านต่อไปดีกว่า
ค่ะ
คุณยายจันเด้อเพิ่นอยู่สุขกายสบายใจดีเพียงแต่ว่าเพิ่นเครียดบ่ได้ บ่คือแตะกี้
โอเค
ถ้าว่าไหวไหวไหวแบบนี้บ่ได้เพิ่นจะต้อง
เออค่อยๆค่อยๆไปใช่ไหมโอเคจ้า
โอเคค่ะถ้างั้นเราลาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
บ่แม่นบ่แม่นมาและดีใจแล้ว
จ้า
นั่นนั่นนั่นท้องท้อง
ครับครับครับ
ลูกเห็นแน่มันหลอก
ขอบคุณมากนะคะ
มันหลอกว่าลูก
ท่าน
จ้าจ้าไปไป
ไหนถึงท่านนั่นนี่
โอเคโอเคขอบคุณมากนะคะคุณบนขอบคุณมากนะคะ
มาเด้อ
บอกไม่ยายด่วนเด้อยายจันแข็งแรงดีว่าต้องย่านจ่ายไปรถประกันนะผู้ใดใจแล้วนะ <laughs> ถ้าไม่ขี้ค้านน่ะ ขอโทษเด้อจืนทั้ง
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
มาผู้ดีกำลังซักผ้ากำลังเห็นเดี๋ยวขอบคุณมากบ๊ายบาย ขอบคุณมากนะคะ
ยายแข็งแรงแข็งแรง
ขอบคุณมากค่ะ โอ้ยอสมขอบคุณนะจ้าเด้อเอาเหมียว เหมียวบ๊ายบายเหมียว <laughs> ดาราดารา อ่ะแม่บ๊ายบายเข้าบ้านเฮาโอ้ยตกใจอสมมา คุณอสมมาเยี่ยมคุณย่ายายจันนะคะเอาของมาฝากท่านนะคะ เราก็จะพาคุณย่าเข้าบ้านนะคะ สวัสดีค่ะ